สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกม ก่อนอื่นเลย ผมขอฝากให้ทุกคนกดติดตาม ไลค์ คอมเมนต์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เรื่องราวในคลิปสรุปนี้ คือเหตุการณ์หลังจากการโค่นล้มเทโนเดียนตัวมหึมาลงได้ในเนื้อเรื่องหลักแล้ว ก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ในเมืองจินโจวนั้นก็คลี่คลายลง จนทำให้เหล่าทหาร Midnight Ranger และนายพล JIYAN ของเราได้มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจบ้าง เราไปทำความรู้จักท่านแม่ทัพ JIYAN ของเราให้มากขึ้น ผ่าน quest เนื้อเรื่องตัวละคร JIYAN กันเลยดีกว่าครับ อีกสักนิดก่อนไปลุยเนื้อเรื่อง EP นี้กันนะครับ ผมขอฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่จะเติมเกม Wuthering Waves ผมแนะนำ Richman Shop Number 1 เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ Line Richman Shop ได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line Richman Shop เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้ มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ อีกสักนิดสุดท้ายกับกิจกรรมดีๆ อย่าง Richman Shop มี Lucky Coin Comeback Season 2 หลังเติมเกมเสร็จนำไปลุ้นของรางวัลในเว็บวันนี้ถึง 1 กรกฎาคม 2567 และเพียงแอดไลน์ไปลงทะเบียนก็ลุ้น Poco X6 Pro ได้อีกต่อ มีข้อสงสัยเพิ่มเติม ทักไลน์ไปสอบถามแอดมิน @richmanshop ได้เลยนะครับ เราได้รับจดหมายจากเวินชูให้เข้าร่วมงานจินโจริเวอร์ไซด์เกม เราจึงเดินทางไปยังสถานที่ตามพิกัดที่แนบมาในจดหมาย พอถึงบริเวณจัดงานก็พบกับ JIYAN ที่ยืนคุยกับชายคนหนึ่งอยู่ ซึ่งเขาก็คือเวินชู คนที่ส่งจดหมายเชิญเรามานั่นเอง เวินชูพูดขอบคุณ JIYAN และ Midnight Ranger ที่ทำงานอย่างหนัก จนทำให้ Riverside Game ได้กลับมาจัดอีกครั้งในรอบหลาย ๆ ปี เวินชูยังรบเร้าให้ JIYAN เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วย เพราะอยากให้ JIYAN ได้ผ่อนคลายบ้าง JIYAN นิ่งเฉยแต่กลับพูดให้เราลองเข้าร่วมงานครั้งนี้ดู งานกีฬานี้เปิดกว้างสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าร่วมหรือแข่งขัน จะมีเพียงบางรายการเท่านั้นที่กำหนดให้ผู้เข้าแข่งขันเป็น Resonator พูดคุยกันสักพัก JIYAN ก็ขอตัวไปเช็คความเรียบร้อยบริเวณที่จัดงานแห่งนี้ เราจึงตัดสินใจเดินดูรอบงานกับเวินชู ระหว่างเดินชมรอบงาน เราและเวินชูพบกับทหารของหน่วย Midnight Ranger ที่ดูเหมือนกำลังมีปัญหาอยู่ เราจึงเข้าไปถามดู ทหารสองคนนั้นชื่อว่าหลิงหยางกับการควร ทั้งคู่บอกว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาอีกสองคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยระหว่างการ warm up ซึ่งแพทย์ไม่แนะนำให้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งเขาทั้งสองได้สอบถามทางผู้จัดแล้ว เขาสามารถหาคนอื่นมาร่วมทีมได้โดยไม่ผิดกฎ แต่ว่าการแข่งขันใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว แต่พวกเขานั้นยังไม่สามารถหาคนมาร่วมทีมได้เลย พวกเขาจึงชวนเราเข้าทีม ซึ่งวนชูพูดเสริมว่าเรานั้นเป็น Resonator ด้วย คุณสมบัติเพียงพอที่จะร่วมเข้าแข่งขันรายการเกาพัฟรีเลย์เราจึงถามรายละเอียดประกอบการตัดสินใจว่าเกาพัฟรีเลย์มันคือการแข่งขันรูปแบบใด ซึ่งหลิงหยางก็อธิบายให้เราฟังว่ากติกานั้นง่ายมาก คือผู้เข้าแข่งขันทั้ง 4 คนสลับกันควบคุมเกาพัฟ ทีมที่ถึงเส้นชัยก่อนก็เป็นผู้ชนะไปเลย เราพอฟังแล้วก็ดูน่าสนุกจึงตัดสินใจเข้าร่วมทีมด้วยทหารสองคนนั้นฟังคำตอบเราแล้วดีใจเป็นอย่างมาก และสัญญาว่าถ้าชนะได้เงินรางวัล พวกเขาจะแบ่งให้เราพร้อมกับเลี้ยงบาร์บีคิวเจ้าเด็ดของเมืองจินโจวด้วย เวินชูพูดว่าแต่ยังขาดสมาชิกอีกหนึ่งคนถึงจะลงแข่งขันได้ ซึ่งเขามีคนที่มีคุณสมบัติดีพร้อมคนหนึ่งที่แนะนำได้ ทหารสองคนนั้นก็สงสัยว่าใคร ซึ่งเราก็สามารถตอบแทนเวินชูได้เลยว่า เขาคนนั้นคือ Jiyan นั่นเอง พอหลิงหยางและการควรได้ยิน ก็ไม่มีใครกล้าที่จะไปชวนนายพลของเขามาร่วมเข้าทีมสักคน เราจึงอาสาที่จะเป็นคนไปชวน Jiyan เข้าทีมเอง
Rover, what are you doing here? Have you found any event that you're interested in?
เราเดินเข้าไปหา Jiyan ที่ยืนอยู่บริเวณนั้น และบอกว่าเรานั้นมีปัญหาและต้องการความช่วยเหลือจากเขา ซึ่งเราก็พูดเข้าประเด็นทันทีว่าต้องการให้เขานั้นเข้ามาร่วมทีมในการแข่งขันครั้งนี้ Jiyan ฟังคำเชิญแล้วบอกว่าการแข่งขันเกาพัฟรีเลย์นั้นเป็นกีฬาที่เน้นใช้ความสามัคคีกันระหว่างเกม เรานั้นควรไปหาคนอื่นที่ดีกว่าเขาดีกว่า แต่เราก็ใช้ลูกอ้อนบอกว่า แต่เรานั้นอยากให้เขามาร่วมทีมด้วยกันจริงๆ Jiyan ฟังดังนั้นก็เริ่มลังเลเล็กน้อย แต่บอกว่าพวกเราทั้งสี่ไม่เคยซ้อมด้วยกันมาก่อน มันน่าจะเป็นการยากที่จะเอาชนะในการแข่งขันครั้งนี้ได้ เราก็ตอบกลับว่าไม่มีปัญหา ยังไงเราก็เป็นทีมเฉพาะกิจในชั่วโมงเร่งด่วนอยู่แล้ว Jiyan ได้ฟังคำว่าทีมเฉพาะกิจ ก็รู้สึก trigger บางอย่างในใจเล็กน้อย แต่ก็ตอบตกลงที่จะร่วมทีมเพื่อแข่งขันไปกับเรา เราและ Jiyan เลยไปรวมตัวกับทีมเพื่อเริ่มการแข่งขัน แต่ในขณะที่กำลังเดินไปนั้น Jiyan สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง แต่เมื่อเราถาม Jiyan ตอบเพียงว่าไม่มีอะไร เขาน่าจะแค่ตาฝาด
Huh.
หลิงหยานและการควรนั้นดีใจมากที่เราชวนนายพลของพวกเขาเข้าร่วมทีมจนได้ และบอกว่าทีมเรานั้นน่าจะทำสถิติใหม่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งเราก็ถามว่าสถิติเกี่ยวกับอะไร หลินหยานเล่าว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วมีทีมที่ทำสถิติเวลาไว้ดีที่สุด ที่จนถึงตอนนี้ยังไม่เคยมีใครล้มสถิตินั้นได้เลย ซึ่งการควรพูดเสริมว่าเขานั้นอยากที่จะศึกษากลยุทธ์ของทีมที่ทำสถิตินั้นไว้มาก แต่เทปบันทึกภาพการแข่งขันครั้งนั้นมันหายสาบสูญไป หลิงหยานพูดปิดท้ายว่า แต่พวกเรานั้นเป็นแค่ทีมที่ฟอร์มตัวกันมาเฉพาะกิจ ไม่ได้มีเวลาซ้อมด้วยกัน น่าจะทำลายสถิตินั้นได้ยาก Jiyan ฟังแล้วบอกว่า ทีมที่พวกเขาพูดถึงนั้น จริงๆ แล้วก็เป็นทีมที่ฟอร์มตัวขึ้นมาเฉพาะกิจเหมือนกันนั่นแหละเมื่อ10 ปีก่อน พวกเราพูดคุยสรุปแผนการกัน รวมถึงตั้งชื่อทีม โดยสรุปว่าไม้แรกจะเป็นการควร หลิงหยาน จี้หยาน และเราเป็นไม้สุดท้าย ส่วนชื่อทีมที่ผมเลือกนั้น คือทีม Powerpuff Hero เพื่อนๆเลือกชื่อทีมอะไรกัน ก็พิมพ์เม้นบอกกันหน่อยนะครับ พอทุกอย่างลงตัวแล้ว ทุกคนจึงแยกย้ายกันไปประจำที่จุดของแต่ละคน เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น การควรและหลิงหยานส่งต่อไม้ให้กันได้จนสำเร็จจนถึงจี้หยาน แต่ตอนนี้ทีมเรานั้นยังรั้งท้ายทีมอื่นๆอยู่มาก ถึงแม้ว่าเป็นการลงสนามครั้งแรกของเรา แต่เราก็ทำผลงานได้ดีมาก ในระหว่างที่เรากำลังตีตื้นทีมอื่นๆอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงแว่วบางอย่างในอากาศ และหลังจากนั้นเจ้าเกาพับในการแข่งขันก็เกิดการคลุ้มคลั่งขึ้นมา จนไม่สามารถควบคุมได้ เราจึงตัดสินใจจัดการเจ้าเกาพับพวกนั้นก่อน ที่มันจะไปทำลายผู้ชมที่เข้าร่วมงาน Jiyan ได้ถามเราว่าเราได้สังเกตเห็นอะไรผิดปกติไหมระหว่างการแข่งขัน ซึ่งเราบอกว่าเราได้ยินเสียงประหลาด Jiyan วิเคราะห์สถานการณ์สักพัก จึงตัดสินใจบอกให้เวินชูจัดการผู้คนที่มาร่วมงานและส่งพวกเขาเดินทางกลับเมืองโดยทันที Jiyan บอกว่าเขาได้ส่งขอดูเทปกล้องวงจรปิดจากอะคาเดมี่รอบๆบริเวณสนามแข่งขัน เพื่อประเมินความปลอดภัยแล้ว ซึ่งเทปจากกล้องวงจรปิดนั้นจะใช้เวลาสักพักในการดาวน์โหลด ดังนั้นนำคนออกจากพื้นที่นี้ก่อนจะเป็นการดีที่สุด ระหว่างนั้นมอเตฟี่ก็ติดต่อเข้ามา ซึ่งเขาได้ตรวจสอบข้อมูลตามที่ Jiyan ร้องขอไป และพบความผิดปกติบริเวณน่านน้ำทิศเหนือ แต่ที่แปลกคือ Resonance Beacon นั้นทำงานปกติ แต่กลับไม่ส่งสัญญาณเตือนรายงานความผิดปกติครั้งนี้แต่อย่างใดเลย เราจึงตั้งข้อสังเกตว่าเหตุนี้มันเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมแปลกๆของเกาพับด้วยหรือไม่ มอเตฟี่บอกว่าพวกสัตว์มักเป็นสัญญาณเตือนภัยชั้นดี เช่นเดียวกับพวก Tacet Discord พวกมันไวต่อความเปลี่ยนแปลงของคลื่นความถี่รอบๆตัว ด้วยความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราและ Jiyan จึงตัดสินใจออกไปตรวจสอบบริเวณน่านน้ำทางทิศเหนือเพื่อหาเบาะแส เมื่อเดินมาถึงบริเวณน่านน้ำทางทิศเหนือ ก็พบกับเหตุการณ์ประหลาดที่มีเหล่า Tacet Discord จำนวนมาก ห้อมล้อมก้อนความถี่นั้นอยู่ ซึ่งมีเสียงแว่วออกมาจากก้อนความถี่นั้นเป็นครั้งคราว แต่ก็ฟังไม่ชัด Jiyan จึงแนะนำให้เราจัดการพวกมันก่อน เพราะฝนย้อนกลับกำลังตกลงแล้วตอนนี้ เมื่อกำจัดพวก Tacet Discord บริเวณก้อนความถี่นั้นจนเกลี้ยงแล้ว พวกเราจึงถอดรหัสข้อความด้วยการจูนคลื่นความถี่เหล่านั้น ซึ่งใจความเสียงส่วนใหญ่ Jiyan บอกเราว่าเป็นเสียงจากผู้คนในงาน Riverside Game ปะปนกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ซึ่ง Jiyan ตั้งข้อสังเกตว่าบางทีอาจมีใครติดอยู่ข้างในนั้น Jiyan จึงชวนเราเข้าไปในมิติโซโนโรสเฟียร์เพื่อค้นหาคำตอบ เมื่อเราเข้ามายังมิติโซโนโลโซเฟีย ก็รู้สึกประหลาดใจว่าทุกอย่างในที่นี่เหมือนที่เมืองจินโจเป็นอย่างมาก ซึ่ง Jiyan บอกเราว่ามันทั้งใช่และไม่ใช่เมืองจินโจ Jiyan อธิบายง่ายๆให้ฟังว่ามันคือมิติภาพลวงตาที่เกิดจากความทรงจำที่นักวิชาการเรียกว่าโซโนโลโซเฟีย ซึ่งสภาพแวดล้อมที่นี่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพียงเราประมาทแม้แต่นิดเดียว นั่นหมายถึงอันตรายถึงชีวิตได้เลย ระหว่างทางเราและ Jiyan ก็เดินผ่านภาพลวงตามากมาย ซึ่ง Jiyan บอกว่าพวกมันล้วนเป็นภาพสะท้อนความทรงจำจากงาน Riverside เกมครั้งก่อนๆ ยิ่งเดินผ่านเจอภาพลวงตาเหล่านั้น เสียงพูดต่างๆล้วนสะท้อนความทรงจำในอดีตของ Jiyan ขึ้นมา ซึ่ง Jiyan เผยให้เราฟังว่า เขาค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นั้น มันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อ 10 ปีก่อน ที่เขาเคยลงแข่งขันเกาพับรีเลย์เกม โดยการฟอร์มทีมเฉพาะกิจเหมือนกัน ซึ่งระหว่างที่ Jiyan กำลังจะอธิบายอะไรต่อ เราและ Jiyan ก็ได้ยินเสียงระฆังที่คุ้นเคย เหมือนกับเสียงระฆังที่ได้ยินเป็นประจำที่เนลสแควร์ในเมืองจินโจว เราทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะตามเสียงระฆังนั่นไปเพื่อหาเบาะแสต่อ ซึ่งเมื่อเราวิ่งตามเสียงระฆังเข้ามาในอาคาร เราก็พบว่าทุกอย่างที่นี่เป็นเมืองแบบมิติ upside down ระหว่างทางก็พบกับภาพลวงตาแห่งความทรงจำของเหล่าทหาร Midnight Ranger ที่อยู่ในสมรภูมิรบมากมาย ซึ่งเสียงแว่วจากภาพลวงตาของเหล่าทหาร Midnight Ranger นั้น พูดถึงนายทหารเกณฑ์คนหนึ่งที่ถูกส่งเข้ามาร่วมกับกองกำลังแนวหน้าด้วยเหตุจำเป็น ซึ่งเสียงแว่วต่างๆ นานา ก็พอที่จะทำให้เราปะติดปะต่อได้ว่า ทหารเกณฑ์คนนั้นก็คือ Jiyan นั่นเอง Jiyan เล่าให้เราฟังว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้ว หลังจากงาน Riverside เกมจบลงไม่นาน พวก Tacet Discord ก็ได้บุกโจมตีเดโซล็อกไฮแลนด์อย่างหนักหน่วงทำให้หน่วย Midnight Ranger ต้องส่งทหารหน้าใหม่ไปยังแนวหน้า เพราะเนื่องจากสถานการณ์เร่งด่วนและวิกฤต สุดท้ายแล้วก็สามารถเอาชนะพวก Tacet Discord ครั้งนั้นได้ แต่ก็สูญเสียชีวิตไปมากมาย ซึ่งรวมถึงเพื่อนร่วมทีมเฉพาะกิจของ Jiyan คราวนั้นด้วยเช่นกัน Jiyan อธิบายต่อว่าโซโนโลโซเฟียแห่งนี้อาจจะก่อตัวขึ้นจากคลื่นความถี่ตกค้างที่พวกเขาทิ้งไว้ Jiyan พูดต่อว่าเมื่อพวก Tacet Discord ดูดซับคลื่นความถี่ของทหารที่ตายไป พวกมันก็เชื่อว่าตัวเองเป็นทหารที่มันกลืนกินเข้าไปนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้พวกมันแค่แสดงละครเลียนแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในความทรงจำจากความถี่ที่มันกลืนกินเข้าไป แต่ดูเหมือนว่าคลื่นความถี่ที่เหลืออยู่ของทหารตัวจริงนั้น ก็ยังคงต่อต้านพวกปีศาจนี้ด้วยเช่นกัน Jiyan บอกกับเราว่าพวกเราต้องไม่ยอมให้มันกลืนกินความถี่ของทหารเหล่านี้ไปมากกว่านี้ เราได้ฟังดังนั้นก็ตั้งข้อสงสัยว่า แต่เหตุการณ์พวกนี้มันเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว แต่ทำไมความถี่เหล่านี้จึงมาส่งเสียงเรียกเอาตอนนี้ Jiyan บอกกับเราว่า เขานั้นคิดว่าเป็นเพราะตัวเรา เราคือตัวแปรสำคัญที่ทำให้ทุกเหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนเดจาวู กระตุ้นการสั่นพ้องของความถี่เมื่อ 10 ปีที่แล้ว
The bell is right ahead, is it? Nell Square ahead? Let's go.
Nonsense.
จนในที่สุดเราและ Jiyan ก็วิ่งตามเสียงมาจนเจอระฆัง ซึ่งเมื่อ Jiyan เห็นภาพตรงหน้าก็ถึงกับผงะเล็กน้อย เพราะภาพลวงตาตรงหน้านั้นกำลังแสดงถึงบทเรียนแรกของเหล่าทหารใหม่ โดยที่ทหารใหม่ทุกคนก่อนจะได้เข้าสู่สมรภูมิรบ จะต้องมาเคารพสักการะแด่ทหารที่เสียชีวิตไปที่เนลสแควร์แห่งนี้ Jiyan บอกว่าเขาเพิ่งมาเข้าใจถึงความสำคัญที่แท้จริงของบทเรียนครั้งแรกนั้น หลังจากศึกที่เดโซร็อกไฮแลนด์จบลง เพราะว่าที่แห่งนี้เป็นดั่งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของอาชีพทหารแบบพวกเขา เราได้ฟังดังนั้น จึงชวน Jiyan ให้ไปไว้อาลัยแก่พวกทหารเหล่านี้เป็นครั้งสุดท้ายกัน หลังจากนั้นเราก็วิ่งตามเสียงและภาพลวงตาเหล่านั้นลงไปข้างล่าง และได้เผชิญหน้ากับทันเดอร์เมฟิส ซึ่งระหว่างต่อสู้เสียงแว่วจากพวกทหารเหล่านั้นก็ดังก้องขึ้นเรื่อยๆ เหมือนดังกับพวกเขาคอยให้กำลังใจเราอยู่ เพื่อจัดการเจ้าปีศาจตนนี้ แล้วรอวันที่จะได้ปลดปล่อย ซึ่งเราและ Jiyan ก็จัดการปีศาจตนนั้นได้สำเร็จ Jiyan บอกกับเราว่าในที่สุดทหารพวกนี้ที่เขาติดอยู่ที่นี่ถึง10 ปีก็ได้รับอิสรภาพเสียทีหวังว่าพวกเขานั้นจะได้อยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิม Jiyan พูดต่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่มิติแห่งนี้นั้นมันซับซ้อนกว่าองค์ความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับปรากฏการณ์ Wave One Phenomenon ในปัจจุบันเสียอีก และเมื่อเราและ Jiyan ออกมาจากมิติโซโนโลสเฟียก็ได้นัดพบกับมอเตฟี่ มอเตฟี่บอกกับพวกเราว่าตอนนี้ไม่สามารถตรวจสอบคลื่นความถี่ผิดปกติบริเวณนั้นได้แล้วและเขาได้เปรียบเทียบความผันผวนเหล่านี้กับข้อมูลในอดีตและพบจุดที่คล้ายกันบางอย่างแต่มันก็ไม่เหมือนกันทั้งหมด มอเตฟี่ยังพูดต่ออีกว่าเขานั้นไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้และยังไม่สามารถสรุปอะไรให้ได้อย่างแน่ชัด Jiyan เอาตัวอย่างความถี่ที่บันทึกไว้ได้ในโซโนโลสเฟียให้มอเตฟี่ซึ่งมอเตฟี่จะส่งต่อให้เพื่อนร่วมงานที่เชี่ยวชาญด้านการวิจัยเสียงสะท้อนทางนิเวศวิทยาซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนกันเธอคือไปจือของเรานั่นเอง Jiyan ย้ำว่าบันทึกความถี่อันนี้มีความหมายต่อเขามากขอให้มอเตฟี่รักษามันให้ดีและใช้ประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุดด้วย หลังจากแยกย้ายกับมอเตฟี่ Jiyan บอกว่ามีที่ที่หนึ่งที่เขาอยากให้เราไปด้วยกันกับเขาแต่เขาต้องไปเตรียมของก่อนจึงขอให้เราไปรอเขาที่เนลสแควร์ เมื่อเราเดินทางมาถึงจุดนัดพบ Jiyan มอบอะไรบางอย่างให้กับเราและบอกเราว่านี่เป็นเมล็ดพันธุ์ของดอกไม้สายพันธุ์ที่แข็งแกร่งซึ่ง Jiyan เคยขอให้อะคาเดมี่ช่วยเพาะพันธุ์พิเศษเมื่อหลายปีก่อน Jiyan บอกว่าจากมุมตรงนี้เราจะสามารถมองเห็นเมืองจินโจวได้ทั้งหมดซึ่งเขาคิดว่าทหารที่เสียสละชีวิตเพื่อเมืองจินโจวคงอยากเห็นว่าตอนนี้เมืองมันเจริญรุ่งเรืองไปถึงแค่ไหนแล้ว Jiyan บอกเราว่าเขาตั้งชื่อดอกไม้นี้ว่าอิมอเทียเนื่องจากคำนี้มีความหมายทั้งการจากไปและการกลับคืนเขาจึงอยากให้ดอกไม้นี้ได้เป็นตัวแทนให้กับทหารที่จากไปได้กลับบ้านในสักวันหนึ่ง Jiyan พูดต่อว่าเขารู้ว่าไม่มีหนทางที่จะนำพวกเขากลับมาได้แต่สำหรับพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นเราต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเช่นนี้เพื่อดำเนินชีวิตต่อไป Jiyan พูดขอบคุณเราที่ทำให้พวกทหารเหล่านั้นได้พบกับสันติสุขในที่สุด ตอนนี้พวกเขาไม่ต้องต่อสู้อีกต่อไปแล้วและนี่คือเหตุผลที่ Jiyan ขอให้เราเป็นคนปลูกเมล็ดพันธุ์นี้ไว้ที่นี่ เรารับเมล็ดพันธุ์นั้นมาจาก Jiyan รูปร่างของมันค่อนข้างเล็กแต่มันรู้สึกมีน้ำหนักที่เต็มไปด้วยความรู้สึกต่างๆรวมปนอยู่ด้วย เราปลูกเมล็ดพันธุ์นี้เพื่อที่บางทีสักวันหนึ่งเราและเขาจะได้มานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินและดอกไม้ที่ปลูกไว้ด้วยกัน เราถาม Jiyan ว่าตอนนี้เมืองจินโจวนั้นปลอดภัยดีแล้วใช่ไหม Jiyan ตอบว่าเราเพียงหยุดการคุกคามไปได้ชั่วคราวแค่นั้น แต่อันตรายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นยังคงซ่อนตัวอยู่ภายใต้ความมืด องค์ความรู้ที่เราจะต่อกรกับภัยคุกคามนี้ยังมีอยู่น้อยมาก ซึ่ง Jiyan พูดแบบหนักแน่นว่า เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันการสูญเสียเช่นนี้อีก Jiyan พูดส่งท้ายแบบเป็นลางว่า ถ้าหากวันไหนเขาตายไปในสนามรบ และไม่สามารถกลับบ้านได้ เขาอยากจะขอให้เราช่วยปลูกดอกอิโมเทียเพื่อเขาได้ไหม เราตอบรับ แต่ก็บอกว่าเราจะไม่มีทางปล่อยให้เขาตายอย่างแน่นอน
Rover, I have one more request. If one day I perish in battle and cannot return home, could you please plant one of these flowers for me? Thank you, Rover.
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน หลังจบเนื้อเรื่องตัวละครของพี่ Jiyan ส่วนตัวผมรู้สึกดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้ช่วยพี่แกปลดล็อกปมในอดีตเมื่อ 10 ปีก่อน แล้วก็ยังได้เห็นมุมอ่อนโยนของพี่แกด้วย ผมคิดว่าเรื่องราวของพี่ Jiyan นั้น ยังมีอีกหลายมุมที่หยิบมาเล่าได้อีกเยอะมาก ก็มารอดูกันว่าทางเกมนั้นจะปล่อยอะไรมาให้เราได้เสพกันอีก ซึ่งทางผมก็จะไม่พลาดที่มาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันอย่างแน่นอน แต่สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ